ให้แค่ร้อยห้าสิบบาทพอ ในฐานะที่เธอมาทำงานสายไงล่ะ ทองอิน
ครับ
เดี๋ยวพาเขาไปฝ่ายบัญชีด้วยนะ
ครับ
แล้วก็บอกฝ่ายบัญชีด้วย ว่าพรุ่งนี้ เขาไม่ต้องมาทำงานแล้ว นี่ เดี๋ยวเรียกคนที่มาสมัครงานเนี่ยเข้ามาหาฉันได้เลยนะ
สวัสดีค่ะ อ่าโบนะคะ
ฉันดูจากประวัติเธอแล้วเนี่ย ฉันรับเธอเข้าทำงาน ในตำแหน่งแม่บ้านนะ เพราะว่าแม่บ้านคนเก่าเนี่ยเขาเพิ่งลาหยุดพักร้อนหนึ่งเดือน
ขอบคุณนะคะ
และกฎของที่นี่เนี่ย เธอต้องมาก่อนคนอื่นเขา แล้วก็กลับทีหลังคนอื่นเขา เข้าใจไหม
อ๋อได้ค่ะ
ถ้าไม่เข้าใจอะไรเนี่ย ก็ไปถามยามทองอินที่หน้าตึกนะ
ได้เลยค่ะ
ก็ ออกไปได้แล้ว แล้วพรุ่งนี้ก็รีบมาทำงานแต่เช้าด้วย
ขอบคุณนะคะ
ครับครับ ครับผม ได้ครับครับครับ
นี่ยาม
ครับผม
เห็นยายแม่บ้านไหม
เอ่อยังไม่เห็นเลยครับ
นี่มันสายป่านนี้แล้วยังไม่มาทำงานอีกเหรอ มาทำงานไม่ได้เท่าไหร่ก็สายซะแหละ
เอ่อผมว่าเขาอาจจะเข้าห้องน้ำหรือว่าไปทำธุระที่หลังตึกหรือเปล่าครับ
ฉันไม่สน จะยังไงก็ช่าง ถ้าเห็นนางแม่บ้านมาที่เนี่ยบอกให้เข้าไปหาฉันด้วย
ครับได้ครับ เฮ้ยนี่ยายแม่บ้าน นี่เธอหายไปไหนมาเนี่ยฮะ
ฉันไปธุระมาพี่ พี่มีอะไรหรือเปล่า
เนี่ยรู้ไหมว่าตอนเนี้ยผู้จัดการตามหาคุณไปทั่วเลยเอะอะวุ่นวายอยู่แล้ว พี่ว่านะเธอเข้าไปหาผู้จัดการเลยไป
ได้พี่ไป
พาไปเดี๋ยวพาไป ไหน ไปเลยจะแม่บ้านไป มาแล้วครับ
นี่ ฉันให้เธอมาทำงานกี่โมงฮะ ยังไม่บ้าน
เออ ก็ผู้จัดการให้ฉันมาทำงานก่อนคนอื่นแล้วก็กลับทีหลังคนอื่นนะคะ
แล้วทำไมวันเนี้ยคนอื่นเข้ามาทำงานกันหมดแล้วเธอเพิ่งมาล่ะ
เออคือว่าอืม
อะไรมีอะไรก็พูดไปดิมีปัญหาอะไรก็บอกไป ยืดเอื้ออาเอื้ออยู่นั่นแหละ บอกไปเลย บอกไป
พอดีฉันติดธุระนิดนึงอะค่ะ
เธอมาทำงานได้หนึ่งอาทิตย์ ฉันให้เธอวันละสามร้อยหกวัน ส่วนอีกหนึ่งวันเนี่ย ฉันให้แค่ร้อยห้าสิบบาทพอ ในฐานะที่เธอมาทำงานสายไงล่ะ ทองอิน
ครับ
เดี๋ยวพาเขาไปฝ่ายบัญชีด้วยนะ
ครับ
แล้วก็บอกฝ่ายบัญชีด้วย ว่าพรุ่งนี้ เขาไม่ต้องมาทำงานแล้ว
ฮะ ไล่ออกเลยเหรอครับ โอ้โห นี่ไปดิ ได้ยินแล้วเนี่ย ยืนนิ่งทำไมวะ ไป
นี่นายทองอิน
ครับท่านประธานครับ
เออนี่ นายเห็นแม่บ้านที่มาใหม่ไหมนี่ฉันตามหาตั้งแต่เช้าเลยยังไม่เจอเลยเดี๋ยวนายช่วยไปตามหาฉันหน่อยนะ
อ๋อคืออย่างนี้ครับท่านประธานครับแม่บ้านโดนคุณอายไล่ออกแล้วครับ
ฮะ โดนไล่ออก ทำไมก็ถึงโดนไล่ออกล่ะ
คืออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามาทำงานสายครับ
อืม โอเคไม่เป็นไร งั้น นายทำอะไรค้างไว้อะทำต่อเลยนะ
ครับ ทำอะไรค้างไว้ให้ทำต่อ ทำอะไรวะ อ๋อวางกระติก
ขออนุญาตค่ะ
เชิญนั่งครับ
ท่านประธานเรียกมามีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
คุณนายครับ ทำไมคุณถึงไล่แม่บ้านออก คุณมีอะไรกันหรือเปล่าครับ
ก็นางแม่บ้านอ่ะมันมาทำงานสายนี่คะทำงานก็ไม่ได้เรื่อง วันๆเนี่ยนะฉันเห็นแต่แต่งหน้าทำผม ฉันว่ามันไม่เหมาะสมที่จะเป็นแม่บ้านเลยนะคะฉันก็เลยจัดการไล่มันออกไปเลยค่ะแล้วตอนเนี้ยฉันก็เปิดรับสมัครแม่บ้านคนใหม่แล้วค่ะ
เหรอครับ งั้นเดี๋ยวคุณอายเนี่ยช่วยไปตามแม่บ้านกลับมาให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมีเรื่องที่จะคุยกับเขา
ได้ค่ะ
ดีเลยครับ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
เออ นี่นายทองอินกับคุณแม่บ้านยังไม่มาอีกเหรอ
ยังไม่เห็นนะคะ
ท่านประธานครับ สวัสดีครับ มานี่เลยบัวไหม นั่งก่อน
เชิญนั่งก่อนครับ
นี่ครับท่านประธานครับ ผมตามมาให้แล้วครับ อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าบ้านน้องเขาอยู่ไกลมากครับ ผมต้องนั่งรถสองแถวเนี่ยไปหลายต่อครับ
ท่านประธานคะ มีอะไรก็รีบๆพูดรีบๆคุยรีบๆถามเถอะค่ะ ว่าอะไรมันหายไปบ้าง จะได้จัดการทีเดียวค่ะ
เออท่านประธานคะ ฉันไม่ได้เอาอะไรไปเลยนะคะ
คุณอายครับ คุณพอได้แล้วนะครับ คุณเนี่ยจะอะไรกันนักกันหนาล่ะครับ งั้นผมเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ คุณแม่บ้านครับ คุณรู้ไหมที่คุณโดนผู้จัดการไล่ออกเนี่ยเพราะอะไร
อ๋อทราบค่ะ ก็ผู้จัดการนะคะให้ฉันมาทำงานหกโมงเช้า แต่พอดีว่าฉันน่ะวันนั้นฉันมาสายอะค่ะ
แล้วคุณโบเนี่ยได้อธิบายไหมครับว่าทำไมคุณถึงมาสาย
อธิบายแล้วค่ะ แต่ว่าเขาไม่ฟังค่ะ
นางแม่บ้านคนนี้นี่ ตอแหลจังเลยนะ
หุบปากเลยนะครับคุณอาย นี่ คุณแม่บ้านครับ ไหนคุณลองเล่าสิครับว่าทำไมคุณถึงมาสาย
ก็คือวันนั้นนะคะฉันน่ะออกมาทำงานตอนหกโมง พอดีก่อนหกโมงอะค่ะฉันจะถึงบริษัทแล้วแต่ว่าพอดีมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะกำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่ แล้วอยู่ดีๆอะน้องเขาก็เป็นลมชักค่ะ ฉันก็เลยโทรตามรถโรงพยาบาลมา แต่พอรถโรงพยาบาลมาถึงเขาก็ให้ฉันอยู่ซักประวัติก่อนนะคะเพราะว่าฉันเห็นน้องเขาเป็นคนแรก
อืม ใช่คนนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะเอาแล้วนี่น้องหายดีแล้วเหรอคะ
หายแล้วค่ะ ถ้าวันนั้นไม่ได้พี่ช่วยไว้ ก็คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้
คุณรู้ไหมครับคุณแม่บ้าน ว่าคนที่คุณช่วยไว้เนี่ยเป็นน้องสาวของผมเองครับ
น้องสาว
ใช่ครับ น้องสาวผมเอง คุณอายครับ บางครั้งเนี่ย คนเราเนี่ยอย่าใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูก คุณต้องฟังเหตุผลบ้าง คำตอบเนี่ยมันมีของตัวมันเองนะครับ คุณต้องหัดรับฟังคนอื่นบ้างนะครับ
อืมได้ข่าวว่าโดนไล่ออกจากงานเหรอคะ แล้วตอนนี้มีงานที่ไหนทำหรือยังคะ
อ๋อยังเลยค่ะยังยังไม่มีเลยค่ะ
งั้นดีเลยครับ ผมเนี่ยจะให้คุณโบกลับมาทำงานที่บริษัทผมเหมือนเดิมได้ไหมครับ และถ้าคุณช่วยน้องสาวผมเนี่ยผมจะให้เงินทุนคุณหนึ่งก้อนเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจของคุณ เป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาท
อืมฉันต้องขอบคุณมากนะคะท่านประธาน แต่ว่าฉันขอแค่ทำงานก็พอค่ะ ส่วนเงินน่ะฉันไม่เอาหรอกค่ะ
ส่วนคุณอายนะครับ วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย คุณไม่ต้องมาทำงานอีกแล้วนะครับ
เออ